คำเตือนป้องกันความจนด้วยความคิดเหล่านี้ครับ อันแรกนะครับก็คือเราจะต้องไม่สงสัยในตัวเองครับ ในตอนที่เรากำลังทำรายได้เพิ่ม ช่วงนี้หลายคนเนี่ยอยากจะทำรายได้เพิ่มเพื่อให้ได้เงินขึ้นมานะครับ เพราะหลายคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมั่งคั่งขึ้น เลิกสงสัยครับ จงระวังความคิดนี้ให้มาก เพราะความสงสัยครับเป็นคลื่นรบกวนคลื่นความถี่ของสมองครับ เมื่อบางทีเนี่ยเราปล่อยคลื่นความถี่เฮ้ยฉันอยากสำเร็จคลื่นความถี่มันอยู่ข้างบน แต่ปรากฏว่าคุณสงสัยครับ มันก็จะคอยทิ่มแทงนะครับให้คุณแบบเอ็นเอียงเอ็นเอียงแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปล่อยคลื่นความสงสัยนะเป็นการทำลายคลื่นความถี่ของความสำเร็จนะครับ และสิ่งที่สองครับคือความกลัว ความกลัวมันเป็นพื้นฐานของมนุษย์ก็จริงอยู่ มันมีอยู่กับเราก็จริงอยู่ แต่ความกลัวนะครับมันมีทั้งประโยชน์และโทษ ถ้าเกิดว่าคุณกลัว แต่คุณหยุดตัวเองไว้ นั่นคือโทษของมันครับ แต่ถ้าคุณกลัว แต่คุณกลับจ้องตากับปีศาจแล้วคุณก็โฟกัสกับความกลัวนั้น จงทำลายความกลัวด้วยคำว่าลงมือทำกับความกลัวนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่คุณกลัวที่สุด หวาดกลัวว่ามันจะเสี่ยงที่สุด ให้คุณเลือกทำสิ่งนั้นก่อนครับ สิ่งนั้นแหละครับจะเป็นสิ่งที่ทำรายได้มหาศาลให้กับคุณ คุณกลัวอะไรคุณทำอย่างนั้นครับ มีครั้งหนึ่งโอป้าเคยจะจัดสัมมนาครั้งแรกในชีวิตนะครับ กลัวมากเลยว่าจะมีคนมาลงทะเบียนเรียนหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ตอนนั้นก็กลัวมากเลย แต่เราก็บอกตัวเองว่า ฉันจะลงมือทำทั้งที่กลัว ฉันจะจัดสัมมนานี้ให้ได้ เพราะรู้ว่าสัมมนา nlp ของฉันเนี่ยจะช่วยให้คนเนี่ยสามารถที่จะ transform ตัวเองจากคนที่มีปัญหาด้านการเงินพลังงานเนี่ยหรือไม่มีเป้าหมายเนี่ยสามารถทำให้พวกเขาดีขึ้น แน่นอนครับโอป้าก็ลงมือทำแล้วจากนั้นนะครับเค้นตัวเองครับก็คือข้อสามครับเค้นตัวเองให้หาทางออกหรือหาทางในเรื่องที่ดีที่สุด และหาทางที่จะปิดช่องว่างที่เป็นความจนนั้น การหาช่องทางนะครับที่จะปิดความจนก็คือในเรื่องของเช่น หาหาทางที่จะไปเรียนรู้เรื่องของศาสตร์การเงินอ่ะตอนนั้นโอป้าไปเรียนเรื่องศาสตร์การเงินเพิ่ม แล้วก็ตอนนั้นไปเรียนศาสตร์ nlp เพิ่มเติมนะครับไปเรียนศาสตร์เรื่องของการยิง ad เพิ่ม การทำคอนเทนต์การปิดการขายเพิ่มนะครับคือเค้นตัวเองให้กระเทาะเปลือกออกมานะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ความจนอันนี้เอาไปสามเคล็ดลับก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ถ้าพูดมันมีหลายวิธีมากๆเลย วันนี้เอาไปสามเคล็ดลับก่อน แล้วใครนะครับที่อยากจะได้เคล็ดลับเหล่านี้อีกพิมพ์มาเลยครับว่าอยากได้อีกนะครับแล้วเดี๋ยวโอป้าจะมาเติมให้ในวันหลังนะครับคลิปมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะมีเวลาฟังแป๊บเดียวในขณะขับรถหรือก่อนนอนหรืออาจจะตื่นเช้านะครับเราก็จะพยายามทำคลิปสั้นๆนะครับเพื่อที่จะ inspiration กับพี่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับโอป้าอีสาน Master Coach nlp สวัสดีครับ